มาแล้วมาแล้ว นี่เรายิงนกได้แล้วทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับชีในเกม Ark Survival อีกเช่นเคย วันนี้ก็ชีเนี่ยจะมาทำตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมนะคะ มีน้องเนี่ยอยากให้ชีเนี่ยจับทาเปลาจาให้ดูหน่อย ก็ Cha เย็นเข้าใจนะคะว่าไอ้ทาเปลาจาเนี่ยมันจับยาก ก็ถ้าใช้โบล่าไปแล้วเรา ไม่มีของพร้อมหรือว่าไอ้เจ้าทาเปลาจาเนี่ยเวลมันเยอะ ค่าสลบมันเยอะเนี่ยก็จะ โบล่าหลุดบางทีก็หนีออกไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำค่าสลบแบบ ฟรีไปเลย ก็ ทีเนี้ยชีนก็เลยจะมาแนะนำวิธีการจับไอ้เจ้าทาเปลาจา มีหลายวิธีเลยทุกคนเดี๋ยวชีนเนี่ยจะต้อง ไปเอาอุปกรณ์ก่อน <laughs> ขอเอาอุปกรณ์แป๊บนึง ของที่ชีนจะเอาไปก็คือ Rare Flower Rare Flower นี่คือแบบว่าสำหรับชีนแล้วนะ มันก็จำเป็นเลยแหละ ต่อมาก็จะใช้เป็น Large Bear Trap ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น Bear Trap ก็ได้ ไหนๆก็พูดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวชีนจะบอกอีก อย่างหนึ่ง จะบอกเกี่ยวกับว่ากับดักที่ทาเปลาจาเนี่ย กับดักที่สามารถดักไอ้เจ้าทาเปลาจาได้เนี่ย มีอะไรบ้าง ก็จะมี Large Bear Trap มี อย่างวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ลืม ก็จะมี bola chain bola bear trap large bear trap plant species vine แล้วก็ตะข่ายนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาหาทาเปลาจาเลย <laughs> จริงก็ยังพูดทาเปลาจาไม่เลิกนะ จริงๆมันชื่อว่า ทาเปจารานะทุกคนทาเปจารา โอเค เชนรู้สึกว่าแบบมันเกิดใกล้บ้านนะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะไปแหละ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินหาเจ้าทาเปจารากันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ชีน่ะก็อยากจับมาได้สักพักแหละ เพราะว่าไอ้นกตัวเนี้ยมันแบบมันรัศมีวงเลี้ยวอ่ะมันแคบแล้วก็ มัน นั่งได้หลายคนด้วย แล้วอีกอย่างก็คือ บินเร็วด้วยนะทุกคนแต่ตอนนี้ชีนหาอาเจนไม่เจอแล้ว อาเจนไปไหนอะ ตายแล้วอ๋ออยู่นี่ โอเคชัยอินจะเอาอาเจนเนี่ยไปบินหา เดี๋ยวคลิปหน้าชัยอินว่านี่ไงนี่ไง ทาเปจาลาเวล44ชัยอินมี Rare Flower อยู่ในตัว ก็ โอเคเดี๋ยวชีนจะใช้ rare flower ล่อ ได้ปะวะได้แหละ เอ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เอ้ยอะไร มานี่ดีแน่จริงอ่ะโหแล้วสมีวงเดียวคือมันแคบมากนะไอ้มันแบบมันใกล้มากนะทุกคนเดี๋ยวรอ นี่โดนไหมโดนไหม เฮ้ยเอ็งทำอะไร เอ็งไม่เกี่ยวเฮ้ย เอ็งอย่ายุ่ง เอ็งอย่ายุ่งอีกทีนึงอีกทีนึง กินไปก่อน อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ไม่เกี่ยว มันทำอะไรโอ้โห จะจับทาเปลาจาทีหนึ่งนี่ต้องวุ่นวายกันไปแบบว่า3บ้าน8บ้านนะทุกคน อีกแล้วเหรอ ได้เลย นี่นี่นี่มาถึงก็วุ่นวายเลยมาถึงก็วุ่นวายเลย นี่ตอนนี้ไอ้เจ้าทาเปจาราทาเปลาจาอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนก็สลบแล้วนะนี่ชีนจะต้องยัดเนื้อเข้าไปโอ้โหไม่มีเนื้อน่องเหรอ อ๋อชีนลืมบอกนะทุกคนว่าไอ้เจ้า ทาเปจาราเนี่ยชอบกินอาหารประเภทไหนบ้างนะทุกคนอาหารที่ชอบกินเนี่ยก็จะเป็นประเภทเนื้อก็ถ้าเป็นในโทรศัพท์ไอ้เจ้าทาเปจาราเนี่ยจะชอบกินพวกเนื้อน่อง แล้วก็ kibble เนี่ยจะเป็น kibble ที่ทำจากไข่ออโลซอรัส สำหรับ PC เนี่ยเจ้าทาเปจาราเนี่ยชอบกิน Superior Kibble มันมีคลิปหนึ่งที่ชยินพูดว่า Superior Kibble ใช่ไหมทุกคนชยินขอแก้นะเป็น Superior Kibble เพราะว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะมาบอกชยินว่าเนี่ยมันไม่ได้อ่านว่า Superior นะมันอ่านว่า Superior Kibble โหชยินรู้สึกเขินมากเลยแบบเอ้ยอ่านภาษาอังกฤษผิด โอเคแล้วก็เนื้อที่เจ้าตัวนี้ชอบก็จะเป็นเนื้อแกะนะทุกคนสำหรับ PC นะ เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเรารอไอ้เจ้าทาเปจาราตื่นกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาบอกอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ นี่ระหว่างที่เรารอไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง trick การจับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะมี trick การจับหลายแนวมากๆเลยนะก็จะแบบถ้าเป็นแนวแบบว่ามีทรัพยากรอะไรอย่างเช่นแบบว่ามี ไวเวอร์น้ำแข็งก็สามารถเอาไวเวอร์น้ำแข็งเนี่ยมาพ่นน้ำแข็งใส่ให้ slow อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยิงได้ แล้วก็โบล่ากับชุดพรางอันนี้ก็เป็นวิธี basic เลยเนาะก็ถ้าเป็น แบบว่าผู้เล่นที่ยังแบบ อยู่ในระดับที่ยังไม่ได้มี wyvern ก็ ใช้โบล่ากับชุดพรางได้หรือว่าจะใช้โบล่าอย่างเดียวก็ได้นะทุกคน หรือถ้าไอ้เจ้าทาเปลาจาเนี่ยเวลเยอะเกินก็จะใช้เป็นแบบ โบล่าเสร็จแล้วก็เตรียมพวกกำแพงพวกพื้นพวกอะไรมาแล้วก็พวกเสาอะไรอย่างเงี้ยมาดักไอ้เจ้าทาเปจาราตัวเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนก็มันมีหลาย trick หลายแนวเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการแบบว่าใช้โบล่าเนาะแต่ถ้าเกิดอุ๊ย ตกใจหมด <laughs> ตื่นมาตกใจหมดก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ ยิงอาวุธบนหลังนกเนาะก็ถ้านกตัวไหนที่สามารถที่จะยิงอาวุธบนหลังได้ก็ใช้นกตัวนั้นเนี่ย ไล่ยิงทาเปจาราเลยนะทุกคนโอเค แล้วก็อย่างที่ชายทำเมื่อกี้นี้นะสำหรับใครที่มีทรัพยากรเพียงพอแล้วหรือว่า rare flower หาง่าย ใช้ rare flower ล่อไอ้เจ้าทาเปจาราได้ก็ rare flower เนี่ยจะล่อได้หลายตัวเลยเนาะ จากที่ชายเย็น จับไอ้ตุ่นจำได้ไหมจับไอ้ตุ่นปักเป็ดอะ นั่นแหละก็สามารถล่อไอ้ตุ่นได้สามารถล่อทาเปจาราได้สามารถล่อ ไอ้กะลิมิมัดได้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนล่อกวางก็ได้นะ นี่หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนโอเค ใช้ล่อเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งนะทุกคนก็นอกจากจะใช้ล่อแล้วเนี่ยบางคนอาจจะใช้ควบคู่เนาะก็จะเป็นแบบล่อแล้วก็ยิงโบล่าไปด้วยอย่างที่ชายินทำหรือว่าอาจจะล่อแล้วก็ยิงธรรมดาเลยก็ได้แต่ว่าชายินรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าล่อแล้วก็ยิงยิงยิงหรือว่าใช้แบบกระบองตีเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเวลามันจะสลบเนี่ยต่อให้เราจะใช้ rare flower ล่อมันก็ยังจะหนีเราอยู่ดีนะทุกคนเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่กำลังจะสลบเนาะต่อไปสามารถใช้ตั๊กแตนตำข้าวในการ tame ได้ก็ตั๊กแตนเนี่ยสามารถที่จะถือกระบองได้เราก็เอากระบองเราก็เอาตั๊กแตนที่ถือกระบองเนี่ยไปตีเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันก็ สามารถพุ่งไปได้เนาะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ หลบไม่ทันยังไม่ทันได้บินหนีเลยนะทุกคนก็อาจจะสลบก่อนแต่ถ้าเวลเยอะหรือว่าค่าสลบเยอะเกินเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเวลไอ้เจ้าตัวนี้น้อยเกินค่าสลบน้อยเกินเลือดน้อยเกินตีทีหนึ่งก็อาจจะตายก็ได้นะทุกคนก็อยู่ที่ damage ของตั๊กแตนเนาะต่อไป เราใช้ไดโนเสาร์ขนาดเล็กสามารถที่จะ จับไอ้เจ้าทาเปจาราได้เนาะก็ไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่ชยินแบบว่าแนะนำก็จะเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่ถืออาวุธได้ก็จะมี raptor หมาป่า terror bird แล้วก็ใช้โบล่ายิงไปก่อนเสร็จแล้วเราก็ ใช้ไอ้เจ้าพวกเนี้ยวิ่งไปแล้วก็ยิงบนหัวได้เลยโอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวชยินคิดว่าเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอานกันเลยดีกว่านี่อานของไอ้เจ้าทาเปจารานะทุกคน <laughs> พูดผิดมาโดยตลอดเลยนะเรียกมันทาเปจาราทาเปจาราจริงๆมันชื่อทาเปจาราเอ้ยจริงๆมันชื่อทาเปลาจานะทุกคน นี่แล้วก็พิมพ์ไปเนาะเราก็จะเจอ ทาเปจารา saddle นี่เราก็ใช้ พวกไฟเบอร์180หนัง260เหล็ก45ไม้120 craft ในโต๊ะ smithy นะทุกคน ไปกันเลยเรียนรู้ด้วยเวล55นะทุกคนใครที่ยังเวลไม่ถึงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอานได้นะนี่ได้แหละโอเค ในระหว่างที่ชเยนบินในเจ้าทาเปจาราไป <laughs> พูดแบบ ติดคือติดคำว่าทาเปจาราเอ้ยติดคำว่าทาเปลาจาแล้วไง พอจะมาพูดเป็นทาเปจาราก็แปลกๆนิดนึงอาจจะพูดแบบย้ำคิดย้ำทำหน่อยนะทุกคน โอเค ก็ประโยชน์นะทุกคนนะเรามาพูดถึงประโยชน์กันเลยดีกว่าโอ้ยเสียงน่ารักมากเลยก็ประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวนี้ในอย่างแรกเลยนะที่ชยินเห็นก็คือก็ไอ้เจ้าทาเปจาราเนี่ยสามารถนั่งได้ถึง3คนด้วยกันในที่แรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่คนขับเนาะก็จะเห็น position เป็นแบบรอบตัวประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ สำหรับการนั่งเป็น passenger เนาะนั่งเป็นแบบผู้โดยสารข้างหน้านะก็จะนั่งแบบนี้นะแล้วก็ถืออาวุธไปด้วยได้แล้วก็ จะนั่งข้างหลังได้เช่นเดียวกันนี่ แล้วก็นี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบยิงแนวหลังเนาะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่ขี่ถามว่าถืออาวุธได้ไหมเดี๋ยวลองถือ คนที่ขี่ไม่สามารถถืออาวุธได้นะทุกคน โอเค ต่อไปก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยรัศมีวงกว้างเอ้ยรัศมีในการเลี้ยวเนี่ยคือไม่มีเลยนะทุกคนดูดินี่ เนี่ยหมุนได้แบบไม่มีรัศมีในวงเลี้ยวเลยนะชยินชอบ นกตัวนี้มากๆเลยเพราะว่า เวลาจะเอาไป tame สัตว์ตัวอื่นเวลาจะเอาไปหนีเวลาจะเอาไปแบบบินเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยบินสำรวจแมปอะไรอย่างเงี้ยบินหาสัตว์ก็ตัวนี้เหมาะสุดๆเลยนะทุกคนแล้วก็บินเร็วด้วยเดี๋ยวชินต้อง up stamina กันโอเค ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ารัศมีวงเลี้ยวเนี่ยไม่มีหรือว่าเป็น0 องศาเลยนะคะทุกคนไอ้ข้อดีตรงเนี้ยเลยทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะ ไปจับอะไรวะ <laughs> สามารถที่จะขโมยไข่ไวเวิร์นได้นั่นเองก็ไวเวิร์นเนี่ยวงเลี้ยวจะกว้างใช่ไหมทุกคนก็ถ้าไอ้เจ้าตัวนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่าขโมยไข่ได้เร็วแต่ข้อเสียก็คือแบบตัวเนี้ยเลือดน้อยถ้าเราเอาไปเสี่ยงกับการขโมยไข่ไวเวิร์นเนี่ยได้แต่ว่าถ้าเลือดน้อยเกินเนี่ยโดนไวเวิร์นพ่นไฟใส่พ่นน้ำแข็งพ่นพิษพ่นไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ใส่ ก็ตายเลยนะทุกคน ต่อมาก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแท็กซี่ได้เนาะสามารถขนส่งผู้คนได้นะคะทุกคนเป็นแบบรถแท็กซี่ได้ ก็ถ้าเราไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาที่ เราอยากจะไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากจะพาสัตว์ไปหลายตัวมันดูเกะกะวุ่นวายก็ตัวนี้เลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถแบกเพื่อนไปไหนมาไหนได้นะถ้าเพื่อนไม่หนักเกินเนาะโอเค ต่อไปจะเป็นการที่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการก่อสร้างเดี๋ยวชยินจะต้องลองก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นกำแพงอะไรก็แล้วแต่ นี่เดี๋ยวชยินจะลองเอาเสามาสร้างนะทุกคน พอดีเลยเจ้าตัวนี้เกิดใกล้บ้านนะจะได้ไม่ต้องหายากโอเค ไหนลองดูสิ เวลาเรากดตัว C เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะบินลงแบบนี้นะทุกคน เนี่ยสามารถบินถอยหลังได้บินลงได้บินขึ้นได้นะทุกคนถ้าเราอยากแบบ เราอยากบินขึ้นนะเดี๋ยวชีนลองบินลงเพื่อจะสร้างไอ้นี่ก่อนโอ๊ย ผิดผิดผิดถ้าจะบินขึ้นก็กดตัว X นะทุกคนแล้วก็บินขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าถ้ามันเกินก็ค่อยๆบินลง นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อุ้ยชีนชอบเลยอะอเนกประสงค์ดีว่ะไอ้นกตัวนี้ ต่อไปโอ้โหอันเนี้ยชีนยังไม่เคยลองทำนะแล้วก็ยังไม่เคยได้ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ชีนจะลองทำนะก็ในข้อมูลของเจ้าทาเปจาราเนี่ยบอกว่าอานเทคเนี่ยสามารถที่จะยิงได้ แต่ว่าชีนเนี่ยไม่ได้ไปตีบอสก็เลยไม่มีแบบไม่มีของเทคเอาไว้ใช้ชีนก็เลยอยากจะเสกให้น้องๆดูเพื่อ ให้น้องๆเนี่ยได้เป็นแบบอย่างแนวทางในการเล่น โอเคเดี๋ยวชีนลองไปหาก่อนนะ โอเคทุกคนชีนได้มาละ แล้วก็กดวางไปเลยนี่เราจะได้อานเทคมานะก็ชีนเนี่ยไม่ได้เล่นแบบเป็น story จริงจังชีนก็เลยไม่ได้จะแบบ ซีเรียสในเรื่องการหาของสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันหายากเกินชีนก็จะเสกมาแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นแบบอย่างแนวทางให้น้องๆนะครับนี่ทำเสียงใหม่ด้วยเปลี่ยน ว้าโคตรเท่เลยทุกคน <laughs> ไหนนั่งได้กี่คนก็ยังนั่งได้เหมือนเดิมนะทุกคนอยากเห็นตอนตัวเองนั่งข้างหน้าจังเลย แต่ว่าไม่สามารถกดตัวเคดูได้นะโอเคนี่ อานเทค โอเคนะทุกคนก็อานของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยิงได้แต่การยิงเนี่ยก็จะต้องกด control ก่อนนะทุกคนเพื่อเป็นการตั้งป้อมปืนนะนี่เดี๋ยวชยินจะทำให้ดูเอ้ย นี่อันนี้นะดูที่จมูกของเจ้าทาปิจาราดูนะ นี่เห็นปะมันก็จะเป็นการตั้งป้อมปืนพอเราตั้งป้อมปืนเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะต้อง เป็นกระสุนไม่ใช่อุปกรณ์นี่เขาเรียกว่าอะไรนะกระสุนที่เราจะเอาไว้ยิงนะทุกคนเราจะใช้เป็น element นี่นะทุกคน element อันนี้เลยนะแล้วก็ใส่ที่ตัวเจ้าทาเปจาราเลยนะทุกคน ดูซิมันจะยิงได้ไหม โอเค ก็ยังยิงไม่ได้นะทุกคนชยินก็เลยลองไปทำนู่นทำนี่มาจนได้ข้อสรุปว่า นี่เราต้องเอา element ข้างในตัวมาใส่ในเจ้าตัวอาน นี่พอเราใส่ในอานแล้วเนี่ยชีนไม่รู้ว่าปุ่มไหนเอาไว้ยิงนะ ปุ่มไหนวะ ว้า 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 ล่วง โอ้โห แล้วนกอย่างสูงเลยไง มานี่แล้ว โอ้โหไปกดตัว E อย่างชอบเลยนะทุกคน อะไรวะน่า โอเค ตอนนี้ก็ขี่ได้แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวชายเย็นจะมาลองยิงกันนะทุกคน อันดับแรกเลยเราก็ต้องใส่ element ไปก่อนนี่ เอา element นะทุกคน ใส่ไปที่อานพอเราใส่ไปที่อานปุ๊บ เราก็นี่เลย เราก็กดบินนะทุกคน หรือว่าไม่ต้องกดบินก็ได้นะเดี๋ยวชายเย็นจะให้ดูแบบ ชัดๆ นี่เวลาเรากด control ใช่ไหม ป้อมปืนก็จะออกมาจากจมูกหรือปากอะไรสักอย่างนี้แหละทุกคน โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็ต้องยิง นี่เห็นปะคลิกตีธรรมดาก็คือการยิงนะทุกคน <laughs> โคตรเท่เลย เฮ้ยตัวนี้สิ ยิงยิง อุ้ยยิงไม่โดนนะ โอ้โห เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงอ๋อ ยิงโดนปลา <laughs> ยิงไม่โดนเลย แต่ยิงโดนปลา <laughs> นี่เราจะมายิงนกตัวนี้ให้ได้นะทุกคน มาแล้วมาแล้ว นี่เรายิงนกได้แล้วทุกคนก็ สำหรับอาในเจ้าตัวนี้นะทุกคนก็ชยินลืมบอกไปว่าถึงแม้เราจะเสกมาใช้ก็ตามแต่เราก็ยิงไม่ได้อยู่ดีถ้าเรายังไม่ได้เรียนรู้อินแกรม ก็แนะนำให้ ทุกๆคนนะไปตีบอส ไปตีบอสเพื่อจะให้ได้เรียนรู้อินแกรมแล้วก็ทำอาในเจ้าตัวนี้มาก็จะดีกว่าแต่ถ้า สำหรับชายเย็นแล้วเนี่ยคือชายเย็นจะเอามารีวิวให้ทุกๆคนดูชายเย็นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปตีบอสหรือว่าอะไรนะก็รีวิวให้ดูเห็นๆเลยว่ามันใช้ยังไงก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมไปเรียนรู้อินแกรมเนาะโอเคถ้าใครอยากจะลองก็ในชายเย็นเนี่ยจะแปะ สูตรเอาไว้เป็นสูตรแบบเป็นสูตรเสกอาน tek ของเจ้าตัวนี้แล้วก็เป็นสูตรในการเรียนรู้อินแกรมอาน tek ของไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปจับไอ้เจ้าทาเปจาราของเราเย่ก็ยากง่ายตรงไหนเนี่ยก็บอกชายอินได้เลยนะบางทีแบบว่า ทริคการจับที่ Cha เย็นเอามาให้เนี่ยก็สามารถเลือกสรรได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม Cha เย็นเหมือนทุกอย่างเลยนะ ก็เลือกสรรตามที่ตัวเองที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย Cha เย็นจะมาจับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งชื่ออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนอ่านไม่รู้เรื่อง ก็ทุกคนสามารถไปดูได้ในชุมชนของ Cha เย็นก็ได้เลยนะคะว่า Cha เย็นจะไปจับตัวอะไรเนาะ และตอนนี้ Cha เย็นก็มาได้ถึงแบบว่า1,000 กว่า sub แล้วนะคะทุกคน Cha เย็นขอบคุณทุกๆคนมากเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณยูทูบเบอร์ขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนเลยหรือว่าเพื่อนๆก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ทำให้ Cha เย็นเนี่ยได้มีวันนี้มา ก่อนลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะคะ Cha เย็นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะทุกคน